สวัสดีครับ เจอกับ Revo rocco อีกแล้วนะฮะ คันนี้ติดตั้ง Turbo Timer ด้วยนะครับ เป็นของ Micon นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Turbo Timer นี่ฮะ เป็นตัวแบบนี้เลยนะครับ สี่เหลี่ยมตั้งเวลาดับอัตโนมัตินะครับ อ่า สามารถเซตค่าได้ใช่ไหมครับช่าง อันนี้เป็นระบบ auto หรือเซตค่าได้ด้วยครับ
Auto ได้ด้วยเซ็ตค่าได้ด้วย
อ่า นะครับ สมมุติเราเซตไว้ที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะดับเครื่องนะครับ ดึงกุญแจออกนะครับ ครับ ดึงกุญแจออกแล้วนะครับ Turbo Timer ยังทำงานนับเวลาถอยหลังนะครับหนึ่งนาทีนะฮะ เดี๋ยวเราปิดประตูแล้วล็อกรถนะฮะ ต้องปิดประตูแล้วล็อกรถได้ด้วยนะครับ ถึงจะทำงานถูกต้องนะฮะ นี่ฮะ กระจกมองข้างพับแล้วนะฮะ รถล็อกไปแล้วนะครับ เปิดประตูไม่ได้นะฮะ ต้องรอเครื่องดับเท่านั้นนะครับ แล้ว พอเครื่องดับนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆฮะ นี่นับเวลาถอยหลัง ขอเวลาหนึ่งนาทีนะฮะ นี่ฮะ เหลือครึ่งนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ มาดูหน้าปัดสักนิดนึงครับ หน้าปัดยัง on อยู่นะฮะ ตอนนี้แอร์ยังทำงานอยู่นะครับ แอร์ก็ยังทำงานอยู่นะครับ รอบเครื่องยนต์เห็นไหมฮะ ยังคงอยู่นะฮะ นับเวลาถอยหลังนะครับ หนึ่งนาทีนะครับ ตอนนี้เหลือครึ่งนาทีแล้วนะครับ ถ้าหนึ่งนาทีเต็มก็จะเป็นเลขหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ครึ่งนาที รอเครื่องดับนะครับ เนี่ยดับแล้วครับ ร้องปี๊ด เครื่องยนต์ดับแล้วนะครับ แต่ประตูต้องเปิดไม่ได้นะครับ บอกก่อนนะฮะ ประตูยังต้องคงล็อกอยู่นะฮะ เดี๋ยวดูสถานะของรถนะฮะ ด้านนอกสถานะเป็นไงครับ
ล็อกอยู่ครับ
สถานะยังล็อกอยู่ครับ นี่ฮะ
คลายล็อกนะครับ
อ่า นี่คลายล็อกแล้วฮะ โอเคนะครับ ผ่านไป Turbo Timer ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ